กราบสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุณยดา จันศรี รหัสพระอริยะ 6604374 เข้ามาฝึกปฏิบัติกลุ่มของท่านอาจารย์ดร.โรจน์ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 โดยมีคุณพ่อสมบูรณ์ จันศรี เป็นผู้แนะนำพาเข้ากลุ่มค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาฝึกปฏิบัตินี้ครอบครัวของหนูโดยมีคุณพ่อเป็นผู้ปฏิบัติในกลุ่มนี้ ก่อนแล้ว ได้สอนหนูให้รู้จักองค์หลวงปู่ฤๅษีลิงดำ และองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ประถม ก่อนที่หนูจะได้เป็นพระโสดาบันวิธีฝึกปฏิบัติของหนูที่ทำตามครูฝึกทุกท่าน และคุณพ่อแนะนำคือทำบุญตักบาตรทุกเช้า กรวดน้ำแผ่บุญโดยมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ประถมเป็นประธานพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และระหว่างวันหนูจะพากพระในระหว่างเรียนไปด้วย สลับกับถวายบุญไปด้วย และตอนกลางคืนหนูก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญทุกคืนกับคุณพ่อ ก็ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันจนหนูสามารถเป็นพระโสดาบัน พอฝึกไปสักระยะ ก็ได้ขึ้นพระสกิทาคามีขั้นมรรค จนตอนนี้หนูสามารถฝึกปฏิบัติเข้าได้เข้าถึงพระอนาคามีขั้นผลแล้วค่ะ